ถ้าพูดถึงบริษัทพลังงานที่ใหญ่ที่สุดในไทย ชื่อแรกๆที่หลายคนนึกถึงก็ต้องเป็นปตทสผหรือ PTTEP ใช่ไหมครับ แต่ท่ามกลางกระแสโลกที่กำลังหมุนไปสู่พลังงานสะอาดเนี่ย ยักษ์ใหญ่ตัวนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ แล้วเขาวางเกมต่อไปยังไง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ ใช่แล้วครับ นี่แหละคือคำถามที่สำคัญที่สุดเลย ยักษ์ใหญ่พลังงานฟอสซิลจะไปต่อยังไงในโลกสีเขียว คือมันเป็นความท้าทายที่โอ้โหไม่ใช่แค่ปตทสผนะครับ แต่ทั้งอุตสาหกรรมพลังงานทั่วโลกเลยที่กำลังปวดหัวกับเรื่องนี้อยู่ สำหรับนักลงทุนหลาย ๆ คนเนี่ยคำตอบมันอาจจะดูง่ายมาก ๆ เลยนะครับ เพราะปตทสผนี่ก็เหมือนกับห่านทองคำดี ๆ นี่เองที่ให้ปันผลสูงถึง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์อย่างต่อเนื่อง คือในตลาดแบบนี้ตัวเลขนี้มันน่าดึงดูดใจมากจริง ๆ นะครับ แต่คำถามที่น่าคิดต่อก็คือ แล้วเจ้าห่านทองคำตัวเนี้ยมันจะยังออกไข่เป็นทองคำให้เราได้อีกนานแค่ไหน เอาละครับ ก่อนจะไปมองอนาคตไกลๆเนี่ย เราลองย้อนกลับมาทำความเข้าใจกันก่อนดีกว่าว่าทำไมทำไม บริษัทนี้ถึงมีความสำคัญกับประเทศไทยเราขนาดนี้ คือต้องบอกว่าตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ปตทสผไม่ได้เป็นแค่บริษัทพลังงานธรรมดานะครับ แต่เป็นเหมือนแกนหลัก เป็นกระดูกสันหลังของความมั่นคงทางพลังงานของไทยเลยทำหน้าที่สำรวจผลิตปิโตรเลียม เพื่อให้ประเทศเราเนี่ยลดการพึ่งพาการนำเข้าจากต่างประเทศ คือจากที่เคยเป็นแค่ผู้ร่วมทุนเฉยๆนะครับ ตอนนี้กลายเป็นผู้เล่นหลักในโครงการใหญ่ๆ ทั้งในไทยแล้วก็ต่างประเทศไปแล้ว แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้ปตทสผยืนหยัดได้แข็งแกร่งขนาดนี้ เรามาลองดูกันที่ สาม เสาหลัก ที่เปรียบเสมือนกำแพงของป้อมปราการแห่งนี้กันครับ เสาต้นแรกเลยนะครับก็คือผลิตภัณฑ์หลักของเขา สัดส่วนเนี่ยโอ้โห กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ คือก๊าซธรรมชาติ ซึ่งในวงการพลังงานเนี่ยเขามองว่ามันเป็นเชื้อเพลิงเปลี่ยนผ่าน เหมือนเป็นสะพานที่จะพาเราข้ามจากยุคฟอสซิล ไปสู่ยุคพลังงานสะอาดทำไมล่ะ ก็เพราะว่ามันปล่อยมลพิษน้อยกว่าน้ำมันหรือถ่านหินไงครับ จุดนี้เลยถือเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากๆ ในช่วงเวลานี้เลย มาดูกันที่เสาต้นที่ สอง อันนี้สำคัญมากคือความมั่นคงที่หาได้ยากจริงๆนะครับ การที่ปตท ซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเนี่ยถือหุ้นอยู่เกินครึ่ง มันทำให้บริษัทมีเสถียรภาพสูงมากๆ แถมยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐแบบเต็มๆอีก นี่คือข้อได้เปรียบที่บริษัทอื่นไม่มีทางมีได้เลยครับ และเสาต้นสุดท้ายที่ทำให้ป้อมปราการนี้แทบจะไร้เทียมทานเลยก็คือ ห่วงโซ่ธุรกิจที่ครบวงจรของเขาครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ ปตทสผเป็นคนขุดเจาะก๊าซขึ้นมา แล้วก็ขาย ขายให้ใคร ขายเกือบทั้งหมดกับบริษัทแม่อย่างปตทเลยครับ แถมยังเป็นสัญญาระยะยาวอีกต่างหาก มันก็เหมือนกับว่ามีลูกค้ารายใหญ่ที่สุดในประเทศการันตีรอซื้อของอยู่แล้ว รายได้มันเลยนิ่ง มั่นคง คาดการณ์ได้ง่ายมากๆ แต่ถึงแม้ป้อมปราการจะดูแข็งแกร่งขนาดไหน ก็ใช่ว่าจะไม่มีจุดอ่อนนะครับ จริง ๆ แล้วทุกป้อมปราการเนี่ยมันมีภัยคุกคามซ่อนอยู่เสมอ ทั้งจากข้างในและก็ข้างนอก พอเรามาลองแกะดูสถานะของบริษัทจริง ๆ เนี่ย ก็จะเห็นเลยว่าจุดแข็งเรื่องการเงินนี่ชัดเจนมาก แข็งแกร่งสุดๆ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ มันก็มีจุดอ่อนสำคัญที่ซ่อนอยู่ ซ่อนอยู่ใต้พรมเลยก็ว่าได้ ซึ่งถ้าจัดการไม่ดีเนี่ยอาจจะกระทบอนาคตของบริษัทได้เลยนะครับ นี่แหละครับคือความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดของธุรกิจแบบนี้ มันคือสิ่งที่เรียกว่า treadmill effect นึกภาพตามนะครับ มันเหมือนกับการวิ่งบนลู่วิ่งไฟฟ้าที่เราหยุดวิ่งไม่ได้เลย คือต้องหาแหล่งพลังงานใหม่ๆ มาเติมตลอดเวลา ตลอดเวลาจริงๆ เพื่อจะทดแทนส่วนที่ผลิตออกไปทุกวี่ทุกวัน แค่วิ่งให้ทันของเดิมที่ใช้ไปก็เหนื่อยแล้วนะครับ นี่ยังไม่นับว่าต้องวิ่งให้เร็วขึ้นเพื่อเติบโตอีก และตัวเลข หกจุดสี่ ปีเนี่ยแหละครับ คือสิ่งที่สะท้อนภาพความท้าทายนั้นได้ชัดเจนที่สุด นี่คืออายุของปริมาณสำรองปิโตรเลียมที่พิสูจน์แล้วของเขา หมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าถ้าเขาหาแหล่งใหม่ไม่เจอเลยนะ อีกแค่ หกจุดสี่ ปีข้างหน้า เขาจะไม่มีอะไรให้ผลิตแล้ว โอ้โห นี่คือแรงกดดันมหาศาลที่บีบให้บริษัทต้องคิด ต้องวางแผนสำหรับอนาคตอยู่ตลอดเวลาเลยครับ แล้วปตทสผจะแก้เกมนี้ยังไงล่ะ เขาจะลงจากลู่วิ่งที่ทั้งเหนื่อยทั้งกดดันนี้ได้ยังไง เอาละครับ เราไปดูกันที่แผนอนาคตและการเดิมพันครั้งใหญ่ของเขากันเลย และนี่คือคำตอบของเขาครับ งบลงทุน ห้า ปีข้างหน้า สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือกว่า หนึ่ง ล้านล้านบาท ใช่ครับ หนึ่ง ล้านล้านบาท นี่คือเงินจำนวนมหาศาลที่บริษัทกำลังจะเทลงไป เพื่อแก้ปัญหาและความท้าทายทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าอย่างจริงจัง เงินก้อนมหึมานี้เนี่ยเขาจะถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกคือ drive value พูดง่ายๆก็คือเค้นมูลค่าจากธุรกิจเดิมให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในขณะเดียวกันส่วนที่ สอง คือ decarbonize หรือการลดการปล่อยคาร์บอน เพื่อเตรียมตัวสำหรับโลกอนาคต และส่วนสุดท้ายที่น่าสนใจมากคือ diversify คือการสร้างธุรกิจใหม่ๆ ที่ไม่ใช่แค่พลังงานฟอสซิลอีกต่อไป หัวใจสำคัญของแผนนี้เลยนะครับ คือการลดคาร์บอนแบบจริงจังมาก เขาตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็ท้าทายสุดๆว่าจะต้องเป็น Net Zero ให้ได้ภายในปี สองพันห้าสิบ ซึ่งการจะไปถึงจุดนั้นได้เนี่ยเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ กับเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า ซี ซี เอส เทคโนโลยี ซี ซี เอส หรือ Carbon Capture and Storage ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับ มันก็คือการสร้างหลุมหลบภัยให้กับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ คือแทนที่จะปล่อยมันลอยขึ้นไปในอากาศ เราก็จับมันกลับมาแล้วก็อัดมันลงไปเก็บไว้ใต้ดินซะเลย ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การลดมลพิษนะครับ ปตทสผเขามองไกลกว่านั้น เขามองไปถึงการเปลี่ยนมันให้กลายเป็นธุรกิจใหม่ คือการเปิดบริการรับจ้างกักเก็บคาร์บอนให้กับบริษัทอื่นๆด้วย น่าสนใจมาก แล้วเรื่องราวทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันมีความหมายยังไงสำหรับคนที่กำลังประเมินมูลค่าของบริษัทนี้อยู่ล่ะ จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ถ้าเราลองมองปตทสผผ่านสายตาของนักลงทุนระดับตำนาน สอง คนเนี่ย เราอาจจะเห็นภาพที่แตกต่างกันคนละขั้วเลยนะครับ ในมุมของคนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเขาอาจจะมองว่าโอ้โห นี่คือธุรกิจที่มีป้อมปราการที่แข็งแกร่งสุด ๆ เป็นเครื่องจักรผลิตเงินสดชั้นดีหรือที่เรียกว่า cash cow แต่ถ้ามองในมุมของปีเตอร์ลินช์เนี่ยเขาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวก่อน นี่มันคือหุ้นวัฏจักรนะ ที่กำไรมันขึ้นขึ้นลงลงตามราคาน้ำมันโลก และอาจจะมีสินทรัพย์ซ่อนเร้นอย่างเทคโนโลยี ซี ซี เอส ที่ตลาดยังมองไม่เห็นมูลค่าของมันเต็มที่ นี่แหละครับ คือภาวะที่นักลงทุนต้องตัดสินใจว่าจะเชื่อในความมั่นคงของปัจจุบัน หรือจะเดิมพันกับอนาคตที่มันยังไม่แน่นอน ท้ายที่สุดแล้วนะครับ เรื่องราวของปตทสผเนี่ยมันก็สะท้อนภาพความท้าทายของทั้งอุตสาหกรรมพลังงานเลยก็ว่าได้ ว่ายักษ์ใหญ่ที่เติบโตมาจากโลกเก่า จะสามารถพลิกโฉมตัวเอง เพื่ออยู่รอดในโลกใหม่ที่กำลังมุ่งหน้าสู่พลังงานสะอาดได้สำเร็จจริง ๆ หรือไม่ นี่คือการเดิมพันครั้งสำคัญที่น่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ